ศาลยกฟ้องเขายังเชื่อมั่นว่า อีก 2-3 คดีเขาน่าจะยกเขาว่างั้น ยกฟ้องมันจะยกได้ยังไง นะ มันยกไม่ได้หรอก FC พูดได้เลยมันจะยกได้ยังไงต่อเมื่อเขามีเจตนา การที่เจตนาหรือไม่เจตนาเรารู้กันอยู่แล้วถูกไหมล่ะ หลักฐานมันชัดเจนขนาดนั้นคุณจะบอกขาดเจตนาที่จะทำเหรอมันไม่ใช่ ตอนนี้เขาก็มาเล่นเรื่องพินัยกรรมเลือดนะเอาละว่ากันอย่างนั้นทีเดียวนะครับเขามีจุดมุ่งหมายอยู่แล้ว ก็สร้างประเด็นสร้างอะไรขึ้นมาสตอรี่วางโครงการระยะยาวอยู่แล้ว ว่าจะทำวางแผนยังไงให้ไปถึงจุดนั้นให้ได้ นี่แหละ FC นะคนเรามันจ้องที่จะเอาอะนะเขาไม่สนใจว่าคนนั้นคือใครแล้วคนนั้นผู้มีพระคุณมากน้อยแค่ไหนเขาไม่สนใจ สนใจอย่างเดียวคือว่าเขาจ้องเล่นอย่างเดียว โยนใส่กองไฟ ให้มันเป็นควันเหรอไล่ยุง คือตอนนี้แอดเห็นมันมอดไปแล้วนะเขาก็จุดแป๊บเดียวมันก็มอดแล้วนะครับ ถามว่า ทำให้ฟันไฟได้ไหมทำได้ก็คือเอากาบมะพร้าวเอาอะไรน่ะมาใส่นะครับ นะแอดว่า ควายนี่แหละจะแย่ <laughs> ลมควันควายนะควายจะตายซะก่อนนะแอดว่านะเอาจริงๆแต่ว่าหน้าหนาวเนี่ย FC นะ นะ หน้าหนาวอ่ะหน้าหนาวอ่ะ หน้าหนาวยุงมันไม่ค่อยมีมันไม่ใช่หน้าฝนนะครับ หน้าหนาวนี่ยุงจะน้อยกว่าเยอะเลยนะครับเยอะกว่า หน้าฝนมันจะเยอะกว่าหน้าหนาวจะยุงไม่ค่อยเยอะหรอกนะมันเย็นมันก็อาจจะไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะ กดให้แล้วนะคุณ แอสุนะครับ สวัสดีคุณแดงสวัสดีครับผมนะครับ นะคุณมนตรีนะครับสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม นี่แหละ FC นะ แอดเห็นแล้วเนี่ยนะครับขนาดหลักฐานมันเช็ดจนกระทั่งพูดง่ายๆนะ คนขับรถเขา รับสารภาพแล้ว นะแล้วก็ไอ้พี่เมียเขาก็รับสารภาพแล้วว่าเงินของเขาน่ะอยู่ที่เขาเงินของทนายดังอยู่ที่เขา ใช่ครับคุณมนตรีนะครับคุณประสงค์สวัสดีพี่แดงเข้ามากดไลค์ให้แล้วขอบคุณมากครับผมคุณมาลีด้วยนะครับผมนะ คือพูดง่ายๆนะ เงินของเขาเขาก็ยอมรับสารภาพแล้วว่าเงินของใครถูกไหมล่ะเขาเอามาจากไหนนี่ไม่รู้ถูกไหมล่ะเขาก็เป็นผู้รับฝากอย่างเดียว เงินจากเข้าจากเขาจากเข้าจากเขาเนี่ย แต่อย่าลืมนะ เงินมาจากไหนเนี่ยมันต้องมาไล่กันอีกนะ อันเนี้ยมันชัดเจนอยู่แล้ว FC เขาจะไล่เขาจะยึดหมดแหละเอาพูดง่ายๆดูแล้วเนี่ยนะโดนหมด ขนาดนั้น น่าอายเนาะ <laughs> อยากได้เงินเขา ทำได้ทุกอย่างใช่ครับป้าจิ๊บ แอดว่ามันก็เกินไปนะ จะเอาทั้งพูดง่ายๆจะเอาเขาทุกอย่างเลยอ่ะ แล้ว แม่นอกไส้ก็เอาทุกอย่างคือหัวชนฝาเลยตัวเนี้ยหาว่าเขาใส่ร้ายอ่ะ FC ที่รู้ดิใครจะไปใส่ร้ายเขาได้ถูกไหมเขาระดับนั้นน่ะถูกไหม FC แอดบอกนี่ใครจะไปใส่ร้ายเขาใช่ไหมถ้าไม่มีมูลเขาจะไปสั่งฟ้องได้ยังไงถามหน่อยใช่ไหมล่ะมันมีมูลมีเหตุมีผลนะครับมีหลักฐานมีที่มาที่ไปของมัน ใช่ไหม อยากจะได้ของเขาคืออยากจะได้ของเขาเป็นของตัวเอง นะด้วยวิธีใดวิธีที่มันโหดร้ายเขาก็ยอมทำทุกอย่าง คิดดูเอาเองแล้วกัน FC คนแบบนี้คิดว่าอยู่ใกล้ใครคนนั้นก็อันตรายอ่ะบอกตรงนะอยู่กับใครไม่ได้อยู่กับคนที่เขามีตังค์นะไม่ได้แน่นอน คนคนนั้นจะต้องเป็นบุคคลที่อันตราย ไปอยู่กับแม่นอกไส้ได้ไหมได้แม่นอกไส้ไม่มีอันตรายได้เลยเพราะเขาไม่มีตังค์ อะเขาไม่มีตังค์ ถ้ามีตังค์เรียบร้อยไปแล้วเอ็ดว่าตุยไปแล้วเอาพูดง่ายๆตุย <laughs> นะเรียบร้อย พอดีเขาไม่มีตังค์นะเขาเป็นคนที่ไม่มีตังค์เขาเลยไม่ได้เป็นอะไรไม่มีปัญหาถูกไหมล่ะ เขาบอกเนี่ย เขาคุยอยู่ตลอดเวลามันจะคุยกันตอนไหนตอนนี้เขาไม่ได้คุยด้วยแล้ว เขาบอกนี่เขาถามไถ่คุยกันอยู่ประจำประจำขี้หมาเลยตอนนี้เขาเข้าซังเตไปแล้วจะไปคุยได้ยังไงนะมันจะโทรศัพท์คุยกันได้ไหมถามหน่อยนะครับ มันโทรไม่ได้แล้วคุยไม่ได้อยู่แล้ว คือตอนนี้นะคุณประสงค์นะแอดบอกเลยนะตอนนี้นะเขาเนี่ย FC นะเขาเนี่ย FC เขาถอยหมดแล้วเขาหนีอ่ะพูดง่ายยอดเขาตกมากกว่าเดิมเยอะมากเลยนะยอดเขาตก ไปเยอะมากเพราะอะไรเพราะว่าคนที่เขาเข้ามาดู คนที่เขาเห็นว่ามันไม่ใช่ แล้วเขาบอกว่าบางคนก็เม้นไปบอกว่า กลับประเทศให้ได้ก่อนเถอะ <laughs> เขายังบอกว่ากูไม่กลับอ่ะจะมีปัญหาอะไรไหมเขาว่างั้นกูไม่กลับจะมีปัญหาอะไรไหมเห็นไหม เขาก็พูดว่า112นะระวัง112เขาว่างั้น นะ เห็นไหม กูไม่กลับอ่ะจะมีปัญหาไหมล่ะ เห็นไหม มันก็แถคนมันนิสัยเหมือนกัน FC บอกเลยคนมันนิสัยเหมือนกันมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ครึ่งบกสวัสดีครับผม ใช่ครับผมคุณมาลี มันแย่อยู่แล้วคือเขาอ่ะจะเป็นพูดง่ายว่าเป็นที่พึ่งของประชาชนไม่ได้เอาพูดอย่างนี้ดีกว่าคนจนไม่มีสิทธิ์ไปใช้บริการเขาอ่ะนะเราคุยกันตรงนี้เลยล่ะว่าไม่มีสิทธิ์ เขาไม่เอาเขาต้องไปหาทำคดีกับคนรวยๆคนที่มีตังค์ นะมีไหม มีคนยากคนจนมีไหมทำเพื่อประชาชนมีไหมไม่มี นะแอดไม่เคยเชื่อเลย นะเขาทำเนี่ยมันเพื่อผลประโยชน์ของส่วนตัวเขาล้วนๆเลยล่ะเราก็เห็นอยู่นี่ถูกไหมล่ะ สวัสดีครึ่งบวกคุณธนาทิพย์ด้วยนะครับ ธนาทิพย์ด้วยนะครับสวัสดีนะ FC ทุกท่านด้วยเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม นี่แหละ FC เราเห็นพฤติกรรมของเขาเห็นการกระทำของเขาป่านนี้นะครับมันมีไม่กี่คนมีน้อยมากตอนนี้ที่จะเข้าข้างนะฝั่งนั้นมีน้อยมากตอนนี้แอดเห็นดูแล้ว ที่แน่ๆก็มีนี่แหละ ปอบเหลืองนี่แหละ หลักๆเลยนะ <laughs> ยืนพื้นดิ้นจนกว่าตัวเองจะตายเอาพูดง่ายๆตุยแน่นอน ดิ้นจนกว่าตัวเองจะตุยเพราะอะไร มันชัดเจนอยู่แล้วจะ ไปแก้ยังไงมีแต่คำพูดอะแน่จริงก็มาสินะมาเลย นะมาที่ เมืองไทยเลยแล้วก็เดินเรื่องเองเลย หาหลักฐานเองเลยเอาไหมล่ะ <laughs> มีแต่พูดไม่มีประโยชน์นะครับเขาสู้ได้ หลักฐานนะสู้ด้วยเหตุผลหลักฐานทั้งนั้นมีแต่หลักฐานทั้งนั้น มีที่มามีทำลงทำลายมีที่มาที่ไปแล้ว คนฝั่งเขาก็รับสารภาพหมดแล้ว คนขับรถใน FC ลองคิดดูสิ นะขับรถให้แล้วยังจะไปอยู่บ้านเขาอีกอยู่บ้านเจ๊เขาอีกเพื่ออะไร เพื่อไปสอดส่องพฤติกรรมเพื่อไปสอดส่องดูว่าความเคลื่อนไหวของเจ๊ทำอะไรยังไงสงสัยเขาหรือไม่ เห็นไหม เขาก็มีความว่า ถ้าเกิดเขาสงสัยเขาจะได้แก้ทางได้ใช่ไหมล่ะเขามีความสงสัยไหมนู่นนี่นั่นเอาคนของตัวเองไปแฝงตัว เอาไปอยู่ในนั้น เห็นไหมล่ะ โอ้ยนะครับมันร้ายนะไม่ใช่ธรรมดานะ มายัดสั่งเซเลยใช่ไหม เข้ามาก็มายัดเลยนะเอาไปอยู่ในที่เดียวกันนั่นแหละนะแอดว่าเอาจริงๆคนแบบนี้นะมันอยู่กันเนี่ยเราก็เห็นอยู่พฤติกรรมเขาถูกไหมล่ะ พฤติกรรมเขามันชัดเจนอยู่แล้ว ถ้าคนเราบริสุทธิ์ใจน่ะถูกไหม ถ้าคนเราบริสุทธิ์ใจมันก็ต้องพูดคุยได้ทุกอย่างถูกไหมล่ะแล้วก็บอกเขาทุกเรื่อง แต่นี่ไม่พูดไม่อะไรพยายามกักตัวเองไว้เฉยๆ ทำไอ้พินัยกรรมก็เก็บเอาไว้ แล้วก็บอกว่า ทำลายไปแล้ว ทำลายขี้หมาอะไรทำลายมันต้องไปทำลายต่อหน้าเขาถูกไหมล่ะเอาไปโชว์ให้เขาเห็นแล้วว่าทำลายแล้วนะต่อหน้าเขา ใช่ไหม ใช่ครับผมโชคดีอ่ะแอดก็ว่าโชคดีอ่ะที่เขาไอ้เทช่างใหญ่ไป <laughs> ถ้าไม่เทไม่รู้จะหมดไปสักเท่าไหร่แอดก็ไม่รู้ละนะถ้าไม่เทไปไม่รู้จะไปอีกเท่าไหร่ FC จะโดนกันไปอีกคนละเท่าไหร่ยังไม่รู้ ดีแล้วเขาเทไป มันจะได้เป็นไอ้บรรทัดฐานนะเป็นเครื่องการันตีได้ว่า แล้วก็จะมาบอกว่าโอ้ยนี่ฮะเขาทำแม่นอกไส้บอกนี่ฮะเขาทำมาให้ติดคุกได้เป็นไงล่ะเขาไปช่วยประกันตัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไหม อะไรยังไงเขาก็ได้ประกันตัวอยู่แล้ว มันไม่ใช่อย่างของเขาอย่างนั้นนะเห็นไหม ทำอะไรก็ได้อย่างนั้นกับตัวเอง ทำอะไรเขาไว้ นะตอนนี้ก็กลับมาตอนนี้เขาบอกว่าเขาเครียดเหมือนกันเพราะอะไร ลูกสาวก็โดนนะครับ ทาง ฝ่ายทางลูกชายก็โดนอย่างเงี้ยโดนทั้งหมดนะครับ ไม่รู้จะไปพึ่งใครหรือไปช่วยใครได้ ช่วยใครไม่ได้เลยสรุปสุดท้ายก็ช่วยใครไม่ได้สักคน เอาจริงๆ ช่วยได้ยังไงก็ เขาผิดจริงมันจะไปช่วยตรงไหนได้ มีแต่ข้อหาหนักๆทั้งนั้น นะ มันต้องยอมรับสภาพยอมรับความเป็นจริงไม่ใช่แถทุรันไปดันทุลังไปอย่างนั้นนะครับ ใช่ครับผมคุณประสงค์นิสัยเหมือนกันเนี่ยนิสัยเหมือนกันถึงอยู่ด้วยกันได้มันชัดเจนตอนแรกแอดก็ดูใหม่ๆนะแอดก็ดีว่าเอ๊ะ ทนายดังกับไอ้แม่นอกไส้เนี่ย ทำไมเขาอยู่ด้วยกันได้ในเมื่อทนายดังเขาเป็นคนดีนะแอดก็เข้าใจเป็นอย่างนั้นว่าเขาช่วยเหลือประชาชนนู่นนี่นั่นใช่ไหม ทำงานเพื่อประชาชน <coughs> ช่วยไปร้องเรียนคนนั้นคนนี้ <coughs> เราก็คิดว่าเขาเป็นคนดีแล้ว เราจะมาอยู่กับแม่นอกไส้ได้ไงแม่นอกไส้โอ้โหเป็นคนปิ้นป้อนตลบตะแลงบิดเบือนความเป็นจริงนู่นนี่นั่น ที่ไหนได้ดูไปดูมาพอมันเรื่องราวนี้เกิดขึ้นโอ้โหเราเพิ่งรู้ว่าอันนี้มันหนักกว่าแม่นอกไส้นี่หว่า โหดโหดเลวดีเลยละเอาพูดเนี่ยนะถ้า คนไม่เลวสุดๆนี่ทำไม่ได้นะ FC นะ มีไอ้นัก เขาเรียกว่านักวิเคราะห์นะครับนะ เข้ามาวิเคราะห์มาพิสูจน์เลยว่า คนที่เขา พูดง่ายๆว่าไม่เห็นบุญคุณคนเขาบอกเป็นคนที่แย่ที่สุดนะเป็นคนที่เลวมากเขาว่างั้น คนที่ไม่เคยเห็นบุญคุณคนนะไม่สำนึกบุญคุณคนเขาบอกเลวมาก พูดแบบนี้เลวจริงๆ เลวมาก บอกได้เลยนะครับ เพราะอะไรก็เพราะว่า เขา เขาไม่สนใจไง มาเหอะล้างคุกรอนะ ทักทายทุกคนคุณเกษมนะครับสวัสดีครับผมนี่แหละ FC เราเห็นกันแล้วนะครับว่า คนแบบนี้เขาก็ต้องดูแบบนั้น เขาจะไม่ได้ดีในชีวิตเลยแอดบอกได้เลย ชีวิตเขาเนี่ยเริ่มมีแต่ตกลงตกลงอ่ะช่วยไม่ได้หรอกแอดว่านะช่วยไม่ได้แล้วล่ะ ชีวิตของเขานี่มันจบแล้ว แอดพูดได้เลยนะ จริงๆถึงแม่นอกไส้จะพูดยังไงก็ไม่มีประโยชน์ดันยังไงก็ไม่มีประโยชน์ ตัวเองก็พอจะโดนไปด้วย นะ ตอนนี้ลำบากเพราะอะไร ทำคลิปทำอะไรก็ไม่ดีนะไม่ได้เพราะเครียด <laughs> เงินก็จะไม่มีไง จะบอกว่าจะกลับ ประเทศไทยก็จะกลับยากแล้วนะหาเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นมอดก็ไม่ได้นะ ยอดวิวไม่ได้ไม่ถึงใช่ไหม ลำบากแล้วอยู่ที่นู่นก็ค่าครองชีพมันสูง หากินคนเดียวอ่ะ FC <laughs> ตอนนี้วิบากกรรมเนี่ยรุมเร้าเขาอย่างมากเลยแอดบอกเลยวิบากกรรมเนี่ยรุมเร้าเขามากเพราะอะไร เป็นคนที่พูดง่ายๆ ช่วยเหลือแต่คนพวกไหน มิตรทั้งนั้น ช่วยเหลือก็มิตรทั้งนั้น คนไม่ดีอ่ะ คุณไปสรรเสริญเยินยอกับคนที่เขาไม่ดีคนที่เขา กระทำความผิดในสังคมใครจะไปยอมรับได้ถูกไหมใครจะไป ช่วยกันนะอุปการะช่วยกันส่งเสริมช่วยกันสนับสนุนช่องใครจะไปทำถูกไหม แต่ก่อนเนี่ยเห็นบางทีเขาก็มี สติกเกอร์ให้เรื่อยๆพักนี้ไม่มีแล้ว หมดแล้วเขารู้แล้ว เขารู้แล้วแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะไม่สนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะสู้ เพื่อลูกเขาน่ะเขาจะสู้ <laughs> สู้ไปเลยบอกได้เลยสู้ไปเลยเอาที่เต็มที่ เอาไปเลยเอาเต็มที่ไปเลย ใช่ครับผมคุณรัศมีตัวเองยังเอาตัวเองไม่รอดใช่ไหม มันไม่เก่งจริงหรอกแอดดูแล้วมันจะเก่งจริงที่ไหน FC มันก็พูดไป นะ บิดเบือนพูดไปเขาไม่ให้ค่าโดยซ้ำไป นะพยายามบิดเบือนพยายามพูดให้เขาเห็นว่าโอ้ยมันไม่ใช่ความจริงหรอกเขามีแต่กลั่นแกล้ง ลูกเขานะกลั่นแกล้งเขาอย่างงู้นงี้ มันไม่ชัดเจนเขาบอกว่าหลักฐานก็ไม่ได้ชัดเจนอะไรเขาจะโยนขี้ไปให้เจ๊เขาน่ะเจ๊อ้อยโยนขี้ให้อย่างเดียว เขาบอกว่าเนี่ย เวลา บุตรบุญธรรมเนี่ยนะครับ นะ ต้องเป็นเจ๊อ้อยนำเสนอให้เขาว่างั้นนะ เพราะว่า ทนายดังน่ะเขาคงไม่เสนอเองหรอกว่าจะให้ลูกตัวเองไปเป็น บุตรบุญธรรมเขา อันนี้เขาบอกเลยนะ ในสัมภาษณ์นะแอดยังได้ยินว่าเจ๊อ้อยเขาก็บอกว่า ฝ่ายทนายดังเขาเป็นคนนำเสนอเอง ว่าให้ลูกเขามาเป็นบุตรบุญธรรม แต่คราวนี้ว่าลูกชายของเจ๊อ้อยน่ะเขาไม่ยอม พอเขาไม่ยอมปุ๊บเนี่ย เขาคัดค้านเนี่ย แม่เขาก็ต้องเชื่อลูกเขาถูกไหม แม่เขาก็ต้องเชื่อลูกเขาสิ เขาบอกอ้าวไม่ยอมเขาก็ไม่ยอมไม่ทำให้คือไม่ยอมที่จะเป็น รับมาเป็นบุตรบุญธรรมโอ้ถ้างั้นนะซวยบอกตรงซวย <laughs> ถือว่าแกโชคดีแกมีบุญมากเลยแกไม่รับเอามาดูถ้างั้นงานเข้าเลย แล้วพินัยกรรมก็อยู่กับเขาถูกไหมเขาจะเขียนยังไงก็ได้ เขาจะเขียนยังไงก็ได้ เขาไม่ให้มาดูเลยว่าเขาบอกว่า ทำลายไปแล้ว แล้วก็วางแผนที่จะพาแกไปท่อง <laughs> นะ ไปท่องน้ำนะครับไปล่องแพนะครับไปล่องเรืออย่างเงี้ยเนาะโอ้โหล่องเรือหารัก <laughs> นะแล้วไปเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาทำไงอ่ะใช่ไหมใครจะไปรู้อันนี้เราก็ต้องคาดเดาไปในสิ่งที่ไม่ดีเพราะว่าทำไมเราถึงคาดเดาไปแบบนั้นว่าต้องมีเหตุร้ายนู่นนั่นก็การกระทำของเขาไง มันการกระทำของเขาทั้งนั้น ใช่ครับผมก็บุญแล้วล่ะที่เขาไม่ไปเที่ยวด้วยบุญแล้วที่เขาไม่ไปด้วย เขาบอกเขาไม่อยากไปเพราะว่ามันลำบากเขาก็ไม่อยากจะไปไปทำไมไปจะแนะนำให้คนนู้นรู้จักคนนี้รู้จักก็จะไปทำไมมันไม่เกี่ยวเขาว่างั้นเขาไม่อยากรู้จักใครทั้งนั้น แค่นี้เขาก็พอเพียงแล้วเขาอยู่ได้ เขาไม่ต้องการรู้จักใครทั้งนั้น เขามีตังค์เขา มีเงินมีทองพออยู่แล้วเขาไม่จำเป็นต้องไปไขว่คว้าหามาอีกเอาพูดง่ายๆสวัสดีครับ ช่างบอยด้วยนะครับผม โชคดีสุดๆใช่ครับผมโชคดีสุดๆแอดเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่โชคดีมากเพราะอะไร เพราะว่า เรื่องนี้นะถ้าเกิดเขาทำตามใจทุกอย่างนะโดนอีกเยอะ แอดบอกได้โดนอีกเยอะ ซื้อเรือเท่าไหร่300กว่าล้าน เห็นไหมที่ดินอีก100กว่าล้านมันจะไปเท่าไหร่ FC เมื่อ มันจะไปอีกเท่าไหร่ไปอีกไม่รู้เท่าไหร่หมดไปอีกไม่รู้เท่าไหร่ แล้วคิดดูสิ แล้วก็ยัง จะทำพินัยกรรมจะเก็บเอาไว้อีกต่างหากนะ FC นะก็ลองคิดดูเอาเองแล้วกัน มันจะไปอีกเท่าไหร่ ใช่ไหมมันจะเยอะมากมายมหาศาลนะแอดว่า บอกได้เลยว่างานเนี้ยมีบันเทิงแน่นอน